ท่านผู้ชม อากาศร้อนทารุณใช่ไหม เราก็ต้องบอกกล่าวกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงผมก็คาดกันว่าพายุจะมาเพราะมีการคาดการณ์เรื่องเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศ
ค่ะ
เป็นช่วงตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบ
ค่ะ
แปด เก้า สิบ พฤษภาคม ประกาศกรมอุตุฉบับที่สี่ พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน
แปดถึงสิบ พฤษภาจะมีพายุฤดูร้อนนะคะลมแรงลูกเห็บตกและมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ค่ะ
อืมนี่ฮะท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้น แปดถึงสิบสี่ จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอ่าวเบงกอลตอนล่างอันนี้จะมีพายุนะ
แนวโน้ม ใช่ค่ะช่วงคาบเกี่ยวใกล้วันเลือกตั้งพอดีเลย สิบสี่ พฤษภาแนวโน้มหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนค่ะจะเคลื่อนผ่านอ่าวเบงกอลตอนกลางและทะเลอันดามันตอนบน
อืม
จากนั้นจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งเมียนมาจะส่งผลให้ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นสิบเอ็ดถึงสิบสี่
อืม
พฤษภาประเทศไทยจะมีฝนตกต่อเนื่องและตกหนักถึงหนักมากค่ะ
นั่นท่านผู้ชมฮะขณะที่เมื่อวานนี้ เจ็ดพฤษภาคม อุณหภูมินะไม่ใช่ดัชนีความร้อนเมื่อวานนี้เป็นยังไง
ค่ะ
อุดรเมืองอุดร สี่สิบสี่จุดหนึ่ง ฮะ
ใช่ค่ะสูงที่สุดในประเทศไทยภาคอีสานอันนี้อุณหภูมิตามเทอร์โมมิเตอร์ที่วัดได้นะคะ
ใกล้สถิติประเทศไทยแล้ว
สี่สิบสี่จุดหนึ่ง อำเภอเมืองอุดรธานี
ลองลงมา
ภาคเหนือ สี่สิบสามจุดสี่ ที่ศรีสำโรงสุโขทัยและอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เท่ากัน
เมืองอุทัยธานีภาคกลาง
สี่สิบสองจุดสอง องศาค่ะ
คลองเตย
สี่สิบเอ็ด องศา
ภาคตะวันออก
อำเภอเมืองสระแก้ว สี่สิบจุดหก ค่ะ
หัวหิน
สามสิบเก้าจุดแปด
เมื่อวานนี้โลกาวินาศอย่างแท้จริง
เมื่อวานร้อนมาก
ร้อนขนาดนี้ ผมเนี่ยขับรถเสร็จรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ สักพักหนึ่งก็ขับรถกลับบ้าน
ค่ะ
อาจจะขับอยู่กลางแดดน้องไบรท์
สี่สิบสี่จุดห้า มีหยุดวัดได้ โอ้โห ค่ะ
ขณะที่อุณหภูมิคาดการณ์วันนี้ของกรมอุตุดูจะไม่ดีขึ้นนี่หว่าอุ้ยไม่ดีขึ้นนี่นะ
ใช่ ภาคเหนือสูงสุดได้ สี่สิบสอง องศาเลยนะคะ ส่วนอีสานก็จะอยู่ระหว่าง สามสิบหกถึงสามสิบเก้า ภาคกลาง สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศา กรุงเทพปริมณฑล สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาค่ะ
อืมนี่ แปลว่ายังร้อนอยู่ถ้าจุดไหนไม่มีฝนใช่ไหม
ยังร้อนอยู่ ใช่ค่ะ
ขณะที่คาดการณ์พื้นที่เสี่ยงภัยแผนที่ขึ้นมา ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ใจดีอยากให้กรุงเทพเป็นสีเหลืองเรื่องดินฟ้าอากาศโอ้ดีดีดีเผื่อฝนจะมาน้องไบรท์
ใช่ใช่ ค่ะค่ะนี่กรุงเทพปริมณฑลอยู่โซนภาคกลางสีเหลืองนะคะ
อ่ะ
วันนี้สีแดงเนี่ยจะเป็นภาคอีสานค่ะ
อ่ะเสร็จสับท่านผู้ชม เรารู้หรือเปล่าว่าช่วงนี้ทั้งทวีปเลยเจอกับคลื่นความร้อน เอเชีย เจอคลื่นความร้อนต่อเนื่องมาตั้งแต่กลางเมษาหลังสงกรานต์แล้วมาถึงปลายเมษา คลื่นความร้อนมันเป้าปกคลุมหลายประเทศร้อนจัดทำสถิติ ไทยพม่าลาวเวียดนามจีนตอนใต้และหลายประเทศในเอเชียใต้ ยกตัวอย่างเช่น ยี่สิบเจ็ด เมษาพม่า
สี่สิบสาม
สี่สิบ
องศาค่ะ ที่เมืองเก่งซายัดรัฐมอน
ฟิลิปปินส์ช่วงนั้นก็สี่สิบสองถึงขนาดเขาสั่งปิดโรงเรียน
ค่ะ
ปิดการเรียนการสอนเออบ้านเราปิดเทอมอยู่ใช่ไหม
บังกลาเทศก็พุ่งสูงกว่า สี่สิบ องศาที่กรุงธากาค่ะ
ซึ่งเวียดนามเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาน้องไบร์ทเสาร์เนี่ย
หกพฤษภาคมนี้เองค่ะ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะคะ
จังหวัดธันวาทางตอนกลางค่อนไปทางเหนือ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง ท่านผู้ชมฮะประเทศไทยกราเดียนเขารายงานว่าปลายเดือนเมษายนอุณหภูมิพุ่งแตะ สี่สิบสอง และผสมเข้ากับความชื้นทำให้ ห้าสิบสี่ แต่การเดียนไม่อัปเดตเพราะอันนี้เป็นตั้งแต่ปลายเดือน
ค่ะ
ปัจจุบัน สี่สิบสี่จุดหนึ่ง หุ้ย ร้อนร้อนร้อน ค่าไฟ ร้อนจะลืมค่าไฟใช่ไหมน้องไบร์ท ปรากฏว่าทำสถิติค่าไฟพีคบอกสั้นๆเราทบทวนไปแล้ว
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีคือสามทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีของวันเสาร์ ทำลายสถิติประเทศไทยน้องไบรท์
สามหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบหก เมกะวัตต์ค่ะ ปริมาณการใช้ไฟนะคะ
นี่สูงที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมาแล้วท่านผู้ชมใช้ไฟพีคแต่ท่านไม่ต้องกังวลนะ
ค่ะ
ออกกังวลมันร้อนและท่านต้องจ่ายสตางค์ไม่ต้องกังวลว่าไฟจะไม่พอเพราะเรามีสำรองไฟเยอะ
ใช่
น้องไบรท์ไม่ต้องกังวล